ไม่ใช่ล้อมประเทศนะทุกคนล้อมหม้อ
เป็นอะไรกันวันนี้
อ่าล้อมหม้อนะ สวัสดีค่ะ FC ท่านนะคะ
ล้อมหม้อพร้อมตี
ดูนะฮะ
เสือทำหน้ารอ
หม้อ
ล้อม
หน่อย
ทุกคนใส่เสื้อส้มอ่องตองอัง
หม้อนะ
เราทางนี้เสือ
ตัง
อะไรไม่
ทำไมไม่
คนนี้
ทำ
ใส่
คนนี้ไม่ได้อยู่ในทีมนี่
เป็นอะไรวันนี้
เนี่ย คนนี้ไม่ได้อยู่ในทีมนะ
ฮะ
คือต้องดูคลิป
อ่ะเพราะอะไรทำไมเสือจึงใส่ชุดสีเทาอ่ะ
ให้มันต่อเนื่องทุกคนที่ไทยก็อมก่อน
ไม่ได้ซักผ้า
แล้วก็มาดูป้าแตน Channel นะคะเราจะรู้ว่าทำน้ำยาขนมจีนทุกคน
ไปซักผ้าแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
โดนยึดสี่ถังหมดคนเดียวโดย
ขั้นตอนแรกใส่ที่ไทยก็โอมแล้วนะคะทุกคนป้าแตน Channel
โดนยึด
ผู้หญิงหน้างอคนหนึ่ง
พร้อม
โมโหเลยใช่ไหม
พร้อมกินพร้อมกิน
โอ้โห
โมโหเลยใช่ไหม
เบื้องหลังแล้วคะหน้าถลอน
เออ
มา
เลย
จ้ะ
อะ
ลุยไปเสือ
ลุย
ว่าเราเป็นคนไทย
อืม
อืม
อ้าว ลืมต้มปลาใส่บ่
อืม อืมต้มปลาอยู่ในโคกแล้วป้า
ทุกคนอื้อหือ
หอมห่วยห่วย
หอมห่วยห่วย
หอมมาหาป้านะทุกคน
อืม
หอมห่วยห่วย
แล้วก็ตำกันเสร็จแล้วนะคะ โดยฝีมือ ป้า ดูในคลิป
เอา
ใส่กระอมได้เลย
อืม
ป้าตำ
ป้าตามแน่ๆ
ป้าตำใส่เลย
ใส่เลยใส่ลงไป
ครับอื
อย่างเข้มข้น
จ้า ป้า
ม
ลีลาหน่อย
เฮ้ยเรายังไม่ทำคลิปไปหาผักมากินกับขนมจีนเลยนะเนี่ย
นี่ไง
นั่นผัก
ฮะทำหรือยังต้องไปหาขโมยผัก
ยัง
ไป
มาแล้วเรา
อืม
ต้องไปเดินเก็บผัก
โอ้โห
อะไร
ใครตำมาเนี่ย
นี่นแหละป้าไม่เป็นไร
ไหนบอกว่าป้าตำ
ไม่เป็นไร
ฮะ
ป้าตำ
เออใครตำ
เมื่อกี้ได้ยิน
ถ้าเจออย่างเงี้ยไม่ใช่ป้าแล้ว
ใส่ไปเลย
ขายเป็นแผ่นอยู่เลย
ใส่ไปเลยแบบนั้นเลยยา
มันตำไม่ได้
โอ้โห
ป่าเออ
ใครตำ
มันจะหอมขาไหมเนี่ย
ป้า
เออหอมหอมหอม
สมุนไพร
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไอ้ปุ๊ตำเลย
เจอจังๆเลยมาเป็นตอนตอน
เออ
คนแล้วจะตักออกทำไมขา
เออ
ๆมาแล้ว
แล้วตักเข่าทำไมวะเนี่ย
อืม
ตักเข่าไปตำแต่ขาไม่ล้าวเลยนะ
เอาใส่ลงไป
ไม่ใช่ว่ามัน ไม่ใช่ว่ามันไม่แหลกนะ มันไม่ล้าวเลยนะขานะมันยังเป็นแผ่นแบบ
ไม่สะเทือนอะไรเลย
เหมือนเดิมเลย
ซูมนิดนึง
มา
สงสัยตำไปคุยไปกับป้าไทยบ้าน
เขาเอาไว้ให้เคี้ยวขาป้า
อืม
เอาใส่ลงไป
เพลินเลยอื
เอาไว้ให้เคี้ยว
ม
อืม
อืมน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าทุกคน
โอ้ยเหมือนแม่ค้าเลย อาจารย์เท่าไหร่คะ
เราไม่ขายนะเพราะเราไม่กล้าขาย
มันอร่อยเกิน
มันอร่อยเกิน
มันอร่อยเกินค่ะ
ขายเนี่ยใช่ไหม
อืม
อืม
ขาอ่อน
ขนาดเสพมันยังไม่ละเอียดเลยอ่ะ
ขาอ่อนกิน
ขาอ่อน
ขา
เคี้ยว
กินได้
อ่อน
อืม
กินได้
ขาอ่อนเหมือนหญ้าอ่อนหรือเปล่า
อืม
ขาอ่อนรสชาติจะเหมือนหญ้าอ่อนหรือเปล่า เราต้องรอทุกคนเพราะว่าไม่ใช่เตาแก๊สนะ
แต่ดูแต่พริกน่ะสิลอยอ่องล่อง
พริกก็ยังเป็นพริกอยู่
ให้ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆสิ
ไม่เป็นไรเรากินกับขนมจีนได้พริกอ่ะ
อ่า
แมน
เออ
เออ
กัดเลย
ลอยอ่องล่องเลย
แต่ขาเราจะไม่กัดนะ
เออ
อืม
เคี้ยวเลย
เคี้ยว
มันยังไม่ฟด
เอาโอ้ชิมอีกแล้ว ชิมอีกแล้ว
ใช้ถ่านอีกไหม มันเดือดแล้ว
อืมแค่ชิมนี่ก็อิ่มแล้ว
อืมขาดอะไรมั่งไม่ขาดเลย
ขาดอะไร
ขัดประเดก
ขาดสิเพราะว่าเราเติม
รสชาติมันออกขม นัวแล้ว
ฮะ
น้ำ
นัวแล้วบ่
โอขม
ปลาร้าขมหรือเปล่า
ไม่ใช่เวลาผมใส่กระชายเยอะ
จะทายเยอะ
โอ้ถ้าใส่
อ๋อ ถ้ากระชายเยอะมันจะขมบอก
จะขมเหรอ
กระชายเยอะ
อืม
อืม
ไม่เป็นไรขมนิดหน่อย
อืม อืม
มันเป็นลมขมเป็นยา
ขม ขมสมุนไพร
เออ
อืมสมุนไพร
เดี๋ยวเนื้อปลามัน
เดี๋ยวความนัวนี่ได้เลยนะเนี่ย
จะผุขึ้นมา
อืม
หอมไปถึงท้ายทุ่งนู่น
บื
นั่น
ก็เลยต้องเดินตามก
จริงเหรอ
อ
ลิ่นมา
ดูป้าดูป้าจับ
ไม่ดักเลย
อันนี้ก็เกินไป ไม่อยู่ตรงไหน
ท้ายทุ่ง
ตรงโน้น
โน่น
เออ
ไปหาเห็ด
ลมพัดมาทางนี้
อะ
เออ
ลมเห็นไหมเนี่ยลมพัดมาทางนี้เลยเนี่ยมาทางหน้าโอปูเนี่ย
เห็นเห็นลมไหมเห็นลมไหม
เห็น
เจ้า
แล้วมันไป
นี่มันก็ไป
ว่าอยู่
ท้ายทุ่งไง
นี่มันไปมันไปมันไปนะมันไปทั่วทีบได้
เจ้าว่าอยู่เหนือลม
อ่าไม่ยอมอีกไม่ยอมอีก
อันนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อย
อ่า ใส่
หลับตา
ต้อง
รับ
หนึ่ง
มองต้องมอง
ตา
ทุกคน
FC
สอง
หลับตา
ปิตาคิด
สาม
เออ
ทำ
เกลือ
ใส่ใส่ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บยาก
เอาบอกให้หลับตาได้มากงมากายแถวนี้เนี่ยเรียกตั้งบอก
อันนี้เราก็จะกินควบมื้อบ่ายมื้อเย็น
ป้าเดี๋ยวหนูไปเอาขนมจีนเออน้ำยามากินอีกเด้อ
ฮะนี่ยังไม่เข็ดใช่ไหม
ในเมื่อกี้บอกเผื่อเย็นน่ะสามคาบในถ้วยเดียว
ไม่ก็มันหอมไงน้ำยาหม้อนี้มันหอม
เออเนาะมันหอมเนาะแอนเนาะ
มันก็ชวนอยากกินอีกไง
ก็กินได้สักเนี่ยสักหยดสองหยดเนี่ย
อืม
อืม
กินได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม
หลับตา
ไม่ได้กินปลากินแต่น้ำ
ไม่ใช่ ไปเอาน้ำยาเจมากินอีก
เอาเลยตามสบาย
อืม
น้ำยาที่สุกก็กินได้เลยนะเนี่ย
แอน แอนก็ไม่ได้กินต่อนมันกินแต่น้ำมันไง
ใช่กินเลย
อืม
อุ้ยต้นหอมเราหั่นหรือยัง
เอาหอม
ยัง
ยังไม่หั่น
ป้าก็หั่นใส่เลยชวบชวบชวบ
เอ๊ะ ช่องนี้เขาช่องเอ่อเขาเขาส่องใครเนี่ย
แต่ป้ามิดให้
แซ่บมากเลยมีดอยู่ไหน
ส่งอยู่มันมันเห็นอันนี้
ทำไมภาพย่ามันเป็นอย่างเงี้ย
มันเห็นอันนี้ มันเห็น
คือถ้าอยากจะแบบว่า
ก็ก็เลยบัง
จริงๆถ้าเขาทำขายอ่ะอันนี้
เออมันมัน
อืมมันขาว
พอดีนะน้ำยาป่าตามงานตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรับแสงแบบเลย
แต่ถ้า
อืม
บางคนแบบเอออยากจะให้มันนัวกว่านี้ก็
มันขาวไง
มา
อันนี้เราจะใส่ตอนไหน
มีน้ำมีน้ำปลาบ้างหืมแต่ตอนนี้แหละ
พอ
ชิมก่อน
อ่ะมันไม่ล็อก
อืม มัน
มามันขาวเกินมา
หอมแล้วล้างแล้วนะ
มันไม่ล้างมาก่อน
หอมแรงก็เลยแต่ไม่ตัดราก
ไปกับมันมืดอย่ามาล็อก
แต่ยังไม่ได้ตัดราก
อืม
เดี๋ยวหอมมันจะงั้น
อ้าว
นี่แหละนี่แหละ
อย่าเพิ่งใส่ผัก
หอมมันใส่สุดท้าย
ยังยังไม่ได้ใส่อันนั้นเลย
ไม่ไม่ใส่หัวมันก่อน
แต่
เขา
เราไม่ได้
บอก
ตัดราก
ใส่หาง
อ๋
เขาตัดราก
มัน
อ
กลัวย่าอาชีไม่ได้กินลูกชิ้นปลา
ใส่
ทำไมอ่ะ
อ๋
หัวมันก่อน
ยังไม่ได้ใส่ลูกชิ้นปลาต้องใส่ลูกชิ้นก่อน
อต้องใส่ลูกชิ้นปลาด้วย
หัวเพราะว่าหัวมันจะใหญ่ไงเราต้องใส่หัวมันก่อน ให้มันสุก
อืม
หางมันเราค่อยใส่ทีหลัง หอมนะยิ่งใส่ยิ่งหอม
อืม อืม
แอบส่องดูในหม้อสิ
หอมมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องแอบส่องเลย
ว่า เอาหมดเลยไว้ไว้มันก็เน่า
ส่องดูหม้อสิ โอ้โห
ใช่หมดเลย จุ่มมันไว้ทำไม
กลิ่นหอมลอยละล่องออกมา
อีกแล้ว
ลอยแล้วลองเองไหม
ก็ดาจะอยู่ในฝันหรือเปล่า
มันมี
เหมือนกำลังอยู่ในนวนิยายอย่างเงี้ยไม่รู้เจ้า
กินยาเยอะหรือเปล่าเนี่ยฮะเออดาด้านะ
หมอให้ยาเจ้าผิดซองหรือเปล่าเนี่ย
ยาเกินขนาด
ฮะเป็นโรคหัวใจหมอให้ยาโรคมาหรือเปล่าโรคเพ้อฝันน่ะ
กินยา กินยา
ไม่บางทีก็อาจจะกินเกิน
กินยาผิดซอง
บางทีก็อาจจะกินขาด
ฮะ
ก็เลยออกมาแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวก็ทำบ้านพักคนชราให้พวกเจ้าอยู่
บางทีกินแล้วก็โอ๊ยลืมว่ากิน
อืม
เสียบไว้ในในในครกนาน
อีก
ก็ยังว่าอยู่
แหละเออ
สีสัน สีสัน
ลูกชิ้นปลา
อ่ะลูกชิ้นปลาเทลงไป
หรือว่ามันใส่ตะไคร้มากเกินไปแล้วขมแต่ขมไม่มากหรอก
แต่สมุนไพร
ข้าใช่นั่นแหละ
กระชายกระชายไม่ใช่ตะไคร้
เอามากี่ถุงเนี่ย
สอง
สอง
เสร็จเลย พวกเจ้าเนี่ย
นั่น ค่อยบอกแล้ว
ว่าจะเอามาทำไอ้
ยาบอกใส่โลด
สุกี้ ค่อยจะกิน
ซุกี้
อืม
อืม
ใส่เลยใส่เยอะแซ่บเยอะ
แต่เยอะซุกี้เขาจะกินอะไรอะเนี่ย
อืม
ซื้อเอาไหม
วันนี้กิน
เชื่อไหม
โอ้โห
ย่าบอกวันนี้กินไอ้อะไรนะกินขนมจีนแล้วไม่ต้องกินสุกี้
ป้าลงทุนทั้งนั้นเหรอ
อืม
ยาชีต้องแบบ
กินนม กินนมจีนแล้วไม่ต้องกินสุกี้
อืม
ถ้าขนมจีนถ้าถ้าลูกชิ้นปลาไม่หมดเนี่ยเราจะโดนเจ้า
เออค่อยจะกินเลย
บือเขาจะกินเลยเพิ่นว่า
แต่กลัวเผ็ดกลัวกลัวเผ็ด
ค่อยจะกินเลย FC โทรมาย่าชีจะทำขนมจีนนะอย่ากินนะ
ไม่ให้กิน
แล้วแกบอกว่าจะกินเลยเดี๋ยวดูมาดูแก มาดูแกจะเชื่อ FC หรือว่าแกจะเชื่อท้องแก
แกจะซิมน้ำมันถ้ามันเผ็ด
เอา ถ้ามันเผ็ดก็กินไม่ได้ ถ้ามันไม่เผ็ดก็กิน
นา
พริกก็ใส่ตั้งสามกิโล
โอ้ยมันกินไม่ได้
ทีนี้ ทีนี้เจ้าก็ล้างลูกชิ้นปลากินเอา
อืม เออล้างเอา
สงสัยจะใช่แบบนั้นล่ะ สงสัยจะ
ย่า
จะเคยจะเคยอยู่บ่
ได้ล้างกิน
ย่ากินน้ำยาเจไหม
สมัยฮะ เคยหรือเปล่าเวลาสมัยเป็นเด็กน่ะ แม่ดูดให้จุ๊บ
ยาเจไหมไม่เผ็ด
เออ
พวกค่อยทุกคนดูดให้ได้หมดเลยนะ
ไม่เผ็ด
ดูนะยาก
ก็บ้าก็สิล่างเอา
เออ ดูดให้ย่าชิ
อืม
พูดแล้วนะปูเนาะ
ย่าบอกย่าบอกไม่กินหรอกไปเอาไปล้างดีกว่า
โอ้ยแซ่บเลยเนี่ยแซ่บเลย
เอาละ มันละสามกิโลมันก็เพชรแล้วเนาะ
รสชาตินี่แหละแซ่บเลย
โอ้ยยะ
แซ่บเลย
น้ำยาป่ามันต้องพริกเยอะ
นี่แกจับใส่อย่างนี้เลยนี่
เออ นั่นแหละมัน
ต้องพริก
เออ
ไม่ได้แล้ว
เยอะหอมแล้วนี่ทุกคน
มันต้องเผ็ดนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้
นี่รสชาตินี่แหละแซ่บแล้ว
นั่น
อืม
ยาใส่สักนิดหนึ่งก็
อืม
อืม
โอ้ยมีเพชรประเต็นละเบ้อซ้ำเลย
สูตรนี้นัวแล้ว
อืมสำเลย
เออ
ห้ามใส่น้ำปลานะโอ้ห้ามใส่น้ำตาล
เออ
อืม
โอ้ยใส่เกลืออีกแล้ว
จะคือ
จริงมันนัวแล้วแหละ
มันต้องเค็มๆนัวๆได้เผื่อใส่เส้น
เอาแล้ว อ่าอย่าลืมใส่
ขี้มือค่อยลงไปค่อยล้าง
อย่าลืมจิบใส่ลิ้นตัวเองด้วยนิดนึง
แต่อร่อยแล้วเดี๋ยวใส่หอมมันก็ได้กินเลย
อ่าปิดฟ้าไว้จะข้าว
อ้าวปิดฝาไว้ก่อน
คือใบหอมเราใส่ตอนที่เราจะกินเลยก็ได้ปรุงหม้อแล้วก็ได้
อ่า ปิดก่อนเดี๋ยวมารอตอนเดือดต่อไป
อืม
ว้าว
เฮ้ย
โอ้
เป่าควันอีก
ย
โอ้
ต้องเลยบ่
อือหือลูกชิ้นเต็มหม้อ
อุ้ยเราไปเอาภาพก่อนปะ
มันน่ากินมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่
เอาลูกชิ้นลอย เร็วเร็วภาพนิ่ง
แต่เหมือนลูกชิ้นปลายังติดกันอยู่แล้วเนี่ย แต่มันก็คือเดี๋ยวมันก็สุกแล้วแหละ
ก็ไม่ยังบัทันเนี่ย เดี๋ยวถ้าน้ำมันเดือดจะจัดมันจะแตกออกจากกัน
ลูกชิ้นปลาเนี่ยปลาปักเป้าหรือปลาอะไรเนี่ย
ปากปักเป่าว่าซั่นน่ะ
ทำน้ำยายังว่าประหลาดแล้ว ต่อไปจะมีอะไรประหลาดอีกหรือเปล่าเนี่ย
ทำไปชิมไป
อร่อยแซ่บเวอร์
อร่อยมากเลยนะแบบนี้เขากินได้ตลอดเลย แต่เขากินทีละจับนะ กินเหมือนพี่แอนไม่ได้นะ
อืม
ถึงถึงจะอร่อยแค่ไหนเขาก็คือกินกินทีละจับ กินทีละสี่ห้าไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้แค่คิดก็ผวาแล้ว
มันจะอืด อืม
พี่แอนบอกอ่ะไม่ให้ใครลอกเลียนแบบ
ไอ้คิดก็ผวาเลยอ่ะ เย็นนี้พี่แอนสงสัยนอนหลับเลยเห็นเส้น คือเห็นเส้นอ่ะลอยไปลอยมาอยู่
พี่แอนบอกไม่ให้ใครลอกเลียนแบบ
มันกลายเป็นเด็กเส้น
แล้วยังเรากินอีกอยู่นี่เรา
ปัดซะเลยดีกว่า
ย่อยแล้วแป๊บเดียว
กินนมจีนมันไม่ได้อยู่ท้องเด้
ทุกคนเราก็จะไปหาผักมากินกับขนมจีนนะมันถึงจะอร่อย ทุ่งนาเราจะมีอะไรบ้างเอ้ยขนมจีน ใบสะระแหน่ แล้วก็ใบแมงลักใช่ไหมผักอีตูกับผักอีเสริมป่าถ้าเกิดผักอีเสริม โอ้เขียวทันตาเห็นน่ากินมากชิมอีกรอบสิ
อร่อยจังเลย
คือจริงตักทั้งหม้อนี่ก็ก็ถ้า
ตักให้พี่แอนหน่อย
ฮะพี่แอมอร่อยมากเลยนะ
เอาลูกชิ้นปลาห้าลูกให้หน่อย
เออ ตักให้พี่แอนเลย
ฮะ
พี่แอนชิมก่อนคนแรก
ใส่ลูกชิ้นปลาไหมเอาลูกชิ้นปลาไหม
เออ นั่นแหละ
เหมือนเจ็บกระดา
ตักเลยตักให้พี่แอนเลย พี่แอนอยากชิม
จะตักจะตักชิ้นไหนก็เสียดายเหมือนชิ้นนี้ก็จะอร่อยเหมือนชิ้นนี้ก็จะอร่อยเอางี้ละกันเอาชิ้นนี้ละกัน สีสันสดใส
อะไรนะตก
อ่ะ
นี่เหรอสีแดงนี่เหรอ
น้ำมันก็ต้องว่ามันเปลืองไว้นะมัน
มันเปลืองเลย
เอออะไรนั่นแหละแอนชอบเจ
จะจืดเจยังไงกินอันอื่นไม่ได้กินพริกได้อยู่
เจเหรอ เจ
ไอ้อื่นไม่เจนะพริกมันเจอยู่
นะ
เดี๋ยวแถมแถมหอมให้ดีกว่า เพื่อสีสัน
เจเรากินผักกับกินพริก
คนรวยเขากินจานเบลเลอร์อะเห็นไหมคนรวยเขากินอ่ะ จานใหญ่แค่ไหนก็เขาใส่กับข้าวจี๊ดเดียวแบบกินคำหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อาหารเล็กๆอืม
ป้าถึงไม่อยากเป็นคนแบบไปกินแบบอย่างนั้นไง มันไม่อิ่ม <laughs> ป้าเคยไปเขาพาไปแบบจานเท่าแบบ จานเท่ากับถาดเนี่ยทุกคน กับข้าวเขาน่ะจิ๊บเดียวเอง
นิดเดียวอิ่มแล้ว
คือเราดมก็หมดแล้วอ่ะแล้วว่าจะกินเลยทุกคน แต่ของเราเนี่ยคือมันบ้านเลยเป็นหม้ออืมอร่อย
โอเค
นี่นะฮะ ชัดๆ อือห
อร่อยจริง อร่อย
ก็
ื
จริง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
อ
อร่อยจริงเลย
คะ แซ่บอีหลีค่ะ
อือหือนี่ดูดูดูตักให้ดู อื้อหือนี่ลูกชิ้นปลาแบบยั่วๆเลยอะเสือ
อือหือ เต็มเต็ม
อื มอร่อยมากเลย